สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากใครที่อยากปลูกพืชสวยปลูกต้นไม้สวยปลูกผักสวนครัวสวยฟังทางนี้นะครับปัจจัยหลักๆนะครับ3 keyword 3กุญแจหลักๆคืออะไรบ้าง 1. การเตรียมดินที่ดี 2. น้ำหมักชีวภาพ 3. ก็คือการจัดการโรคและแมลงถ้าคุณทำ3สิ่งนี้ได้นะครับพืชจะโตอลังการนะครับ แต่ตัวนี้คืออะไรนะครับในตอนนี้คือการทำน้ำหมักชีวภาพเป็นสูตรน้ำนะครับใครที่มีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับเปรียบเทียบสูตรหมักตามนี้ได้เลยเอาไปทำได้เลยนะครับทำแล้วเป็นธาตุอาหารเป็นอาหารพืชปรุงให้ถูกสูตรถ้าคุณปรุงถูกสูตรกลิ่นไม่เหม็นและพืชจะนำไปใช้ได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตอลังการนะครับแม้กระทั่งการปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ยเคมีที่ผมทำมาตลอดเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียวก็ได้กินแล้วก็มีผลผลิตที่เรียกว่าคุณภาพมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูการหมักนะครับใครที่มีวัตถุดิบอยู่แล้วสามารถทำตามได้แต่คุณต้องปรับนะครับเพิ่มอะไรขึ้นมาไม่งั้นน่ะจะเหม็นมันจะใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอัตราส่วนมันไม่ได้แต่ถ้าใครมีวัตถุดิบแบบบดละเอียดเนี่ยคุณสามารถทำตามได้นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้ด้วยถ้าวัตถุดิบไม่เหมือนกันไปดูนะครับว่าหมักยังไงบ้างสูตรน้ำก็คือจะเป็นปลา30กิโล แล้วสับปะรด30กิโลน้ำ20ลิตรนะครับกากน้ำตาล20ลิตรแต่วันนี้ของผมอ่ะมีกากน้ำตาลแค่10ลิตรผมจะใช้น้ำตาลทรายแดงเพิ่มอีก5กิโลเพื่อแทนตัวกากน้ำตาลนะครับส่วนรำละเอียด2กิโลถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ผมทดลองแล้วไม่ใส่ก็ไม่เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าใส่ไปเนี่ยข้อดีก็มีตามครูบาอาจารย์สูตรเก่าๆเขาก็จะใส่แต่ว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยไม่เกิดผลเสียนะครับสามารถปลูกพืชได้เพราะว่าธาตุอาหารหลักๆเนี่ยฮะได้ปักปลาทะเลและสับปะรดนะครับก็คือสูตรหมักชุดจัมโบ้นะครับก็คือปลา30กิโลเราก็จะใส่ปลาไปก่อนนะครับแล้วแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีสับปะรดด้วยก็ตามด้วยสับปะรดนะครับแล้วก็ปลาสับปะรดปลาสับปะรดนะครับสุดท้ายมาจบต้องจบด้วยสับปะรดแต่ถ้าคุณหมักน้อยนะครับคุณก็ใส่ตามน้อยพวกน้ำตาลนะครับหรือน้ำก็จะลดลงนะครับ พอมีซอสแล้วก็ใส่ไป อันนี้คือหมักบ่อยแล้วนะครับจนชำนาญแล้วเพราะว่าหมักยังไงก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าได้ใช้ตลอด ยิ่งนานยิ่งดีนะครับไม่มีขาดทุนแน่นอนตอนนี้นะฮะก็คือจะมีปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็ง30กิโลสับปะรดบดละเอียดแช่แข็ง30กิโลนะครับใส่ลงไปนะครับในถัง120ลิตรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเต็มถังพอดีทีนี้ให้เรานำวัตถุดิบตัวต่อไปใส่ได้เลยนะครับตัวต่อไปก็คือเป็น EM นะครับ EM ตัวนี้ ก็จะใส่ตั้งแต่1แก้วขึ้นไปนะครับผมใส่หมดแกลลอนเล็กเลยก็คือใส่ไปเลย1ลิตรนะครับ ทำไม1แก้วได้นะครับก็คือเดี๋ยวมันจะขยายเชื้อเองนะฮะแต่ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่ไป แล้วตัวต่อไปนะครับเป็นน้ำตาลทรายแดง ถ้าใครมีกากน้ำตาลนะครับ คุณก็ใส่ไปเลย20ลิตรผมไม่มีนะครับมีแค่10ลิตรเนี่ยผมก็ ผสมผสานเอานะครับ พวกน้ำตาลเนี้ยก็คือใส่เกินได้พวก EM ใส่เกินได้นะครับ สับปะรดใส่เกินได้ตัวที่ห้ามใส่เกินอัตราส่วนนะฮะก็คือเป็นปลานะครับเพราะว่าเป็น จากเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำสะอาดนะครับถ้าเกินอัตราส่วนมากเกินไปเนี่ย ความหวานไม่พอเนี่ยมันจะเหม็น ที่เราทำเนี่ยก็คือให้อาหารพืชนะฮะมีแต่ของดีๆเลยแม้จะเป็นสับปะรดนะครับ ก็เป็นเหมือนฮอร์โมนผลไม้นะครับรวมถึงมีจุลินทรีย์นะครับที่อยู่กับตาสับปะรดแล้วก็เป็นฮอร์โมน ที่ได้จากผลไม้เนี่ยช่วยย่อยทำให้ดินดีด้วยนะครับ และมีความหวานในตัวเหมือนเราใส่น้ำตาลไปด้วยเลยสำหรับสับปะรดส่วนปลาทะเลบดนะครับเป็น ของทะเลที่เรียกว่าดีมากๆนะครับใช้กับพืชแล้วตอบสนองดีมากๆกากน้ำตาลนะครับผมมีอยู่10 ลิตรผมก็ใส่หมดเลยสูตรนี้จะใส่น้ำนะครับเพื่ออะไรเวลาเรากวนจะง่าย แล้วก็ถ้าใครมีรำละเอียดนะครับ 1-2 กิโลใส่ลงไปได้เลย แต่ถ้าใครจะทำตามผมก็ได้เพราะว่าผมทำแล้วชอบนะครับ ชอบที่จะไม่ใส่เพราะว่าธาตุอาหารหลักๆที่ได้จากรำเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงเหมือน กับปลาทะเลนะครับเราต้องการที่จะย่อย โปรตีนจากเนื้อปลาทะเลเพื่อให้เป็นธาตุอาหารก็คือวัตถุดิบนะครับจะทวนให้อีกหนึ่งครั้งก็คือปลา30กิโลสับปะรด30กิโล นะครับแล้วก็ในสูตรนี้คือรำละเอียด2กิโลแต่ผมไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำสะอาด20ลิตรนะครับกากน้ำตาล20ลิตรแต่ในครั้งนี้ผมมีกากน้ำตาลแค่10ผมเลยเอาน้ำตาลแสดงมาเพิ่มอีก10กิโลนะครับก็จะได้ประมาณนี้ EM นะครับ1แก้วขึ้นไปแต่ผมใส่ไปเลย1ลิตรเพราะผมมีนะครับ นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้แล้วพรุ่งนี้นะครับหลังละลายเสร็จรีบมากวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วจะมาเก็บข้อมูลให้ในแต่ละวันจะเป็นยังไงสำหรับสูตรน้ำนะครับ
วิธีการหมัก
ก็จะหมักตามที่ผมพาทำแต่ว่าถ้าใครไม่มีวัตถุดิบแบบบดละเอียดนะครับคุณก็ต้อง ใส่กากน้ำตาลมากขึ้นกว่าสูตรเพราะอะไรนะครับการที่บดละเอียดเนี่ยคือจากชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กทำให้น้ำตาลทำให้ความหวานจากผลไม้เนี่ยทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปย่อยได้ไวแต่ถ้ามันใหญ่มากกว่ามันจะเนี่ยเหมือนกำปั้นผมเนี่ย1ชิ้นเนี่ยกว่ามันจะกินที่ผิวนะครับกว่าจุลินทรีย์จะเดินเข้าไปถึงข้างในเนี่ยมันต้องเผื่อความหวานไว้ก็คือเผื่ออาหารของจุลินทรีย์ไว้ก็คือน้ำตาลเท่านั้นเองคุณต้องเพิ่มกากน้ำตาลเข้าไปนะครับเท่าตัวแต่ทีเนี้ยเมื่อคุณหมักไปแล้ว 7-8 วัน อันนี้คือหน้างานเลยตัวนั้นก็คือผมย้ายถังเพราะว่าถังเก่ามันแตกนะครับเกิดอุบัติเหตุก็คือเป็นสูตรที่ผมหมักในคลิปนั่นแหละนะครับตัวนี้ 7-8 วันลักษณะจะเป็นแบบนี้ ที่เห็นข้นๆเนี่ยคือเนื้อปลาทะเลกับสับปะรดนะครับ แล้วคุณเห็นจุดๆไหมครับไม่ใส่ลำก็มีเรียกว่าหลักฐานของขี้จุลินทรีย์นะครับ ให้เห็นแต่จุลินทรีย์นะครับเนี่ยจุดๆขาวๆเนี่ยก็คือเป็นขี้จุลินทรีย์แต่มันจะไม่ได้เห็นเยอะเห็นเท่านี้คือดีแล้วนะครับมันจะขึ้นแค่เฉพาะผิวแล้วเมื่อกวนสูตรน้ำนะครับแค่ 7-8 วันเนี่ย คุณดูชัดๆเลยนะครับมันไม่ได้ดูสกปรกนะครับพี่น้องก็คือทุกอย่างที่ผมมาทำมันสะอาดอย่างที่คุณเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะกลิ่นไม่เหม็นนะครับมือกล้องเหม็นไหมครับกลิ่นคล้ายๆอะไร
ปลาทู
ปลาทูนะครับนี่ แล้วมันจะเกิดแก๊สมีฟองและช่วงหน้าร้อนนะครับคุณเปิดกวนบ่อยๆ และอย่าให้ถังโดนแดดถ้าถังโดนแดดกลิ่นจะเป็นปลาร้ามันจะไม่เป็นปลาทู นะครับ กลิ่นของจุลินทรีย์มันจะออกเปรี้ยวๆคือถูกแล้วนะครับเหมือนการหมักดองสาโทมันจะออกเปรี้ยวนะครับหรือหมักดองที่ไม่ได้แบบ เหมือนนมเปรี้ยวยาคูครับมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับหอมๆอันนั้นใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดกลิ่นเหม็นแสดงว่าจุลินทรีย์น้อยแต่เชื้อโรคเยอะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นไอ้ที่เหม็นคือเชื้อโรคครับ เห็นไหมฮะสูตรน้ำข้อดีก็คืออย่างนี้เลย อันนี้คือหัวเชื้อนะครับเมื่อไปผสมคุณก็ไปผสม1 ต่อ 3เห็นไหมอันนี้แค่ 7-8 วันนะครับ หมักต่อไปจนถึง3เดือนนะครับ เคยใช้เร็วสุดคือ2เดือนครึ่งในสูตรแห้งแต่ถ้าสูตรน้ำว่า2เดือนผมว่าไปได้แล้วนะพูดถึงอ่ะเพราะว่า มันเข้าเนื้อเข้าหนังดีมากพี่น้องดูแล้วกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกลิ่นไม่เหม็นนะครับเพื่อนบ้านไม่ด่า ส่วนวิธีการใช้ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้2รูปแบบรูปแบบแรกก็คือผสมน้ำ ลดไปทางโคนต้นสามารถให้เข้มข้นได้นะส่วนทางใบ ให้แค่เจือจางนะครับอย่างเช่น50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นทางใบเพื่อให้เขาได้ดูดซับไปนำไปใช้ได้ไวนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ปริมาณเยอะเหมือนทางดิน และสามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิด นะครับมะละกอนะครับอย่างที่เคยปลูกมาทุเรียนเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาซื้อวัตถุดิบถ้าใครไม่มีนะสามารถมาซื้อวัตถุดิบนะครับแบบบดละเอียดได้ นะครับหาปลาทะเลไม่ได้เนี่ยมาซื้อเพราะว่าปลาทะเลเนี่ยมันจะเห็นผลมากกว่าปลาน้ำจืดได้ชัดเจนนะครับรวมไปถึงพวก ตระกูลโรคเหี่ยวเขียวเนี่ย เจอน้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยอาจจะเจอเยอะนะครับในพวกพริกเนี่ยตระกูลเหี่ยวเขียวเนาะแล้วก็พวกตระกูลแตงเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นน้อยๆแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนำมาหมักเป็นธาตุอาหารนะครับคุณรอไม่ได้คุณรีบหมักนะรวมไปถึงตอนนี้ของบริษัทนะครับ จะมีคิวจองเยอะมาก แล้วก็รีบสั่งในตอนนี้เลยก่อนที่จะติดสงกรานต์สงกรานต์ยังเปิดรับออเดอร์นะครับแต่การจะส่งมันจะลำบากอาจจะได้รอนานคุณรีบไปติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line @fishhead99 นะครับคือตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ @fishhead99 Line นี้ให้คำปรึกษาวิธีการทำน้ำหมักราคาวิธีการจัดส่งสอบถามได้หมดสินค้ามีปัญหาสามารถเคลมรวมไปถึงเกิดปัญหาเหม็นๆเน่าๆโดยที่คุณพลาดนะครับด้วยปัจจัยต่างๆไม่กวนโดนแดดเราก็สามารถแก้ให้ได้นะครับสอบถามได้เลยเป็นข้อมูลที่เดียวที่จำหน่ายแบบแช่แข็งนะครับ ส่วนพืชไม้ประดับก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดแล้วก็หลายคนถามว่าไม้ด่างใช้ได้ไหมใช้ได้ครับตอบสนองได้ดีรวมไปถึงมันจะดีแค่ไหนไม้ที่มันด่างมันไม่สามารถกลับมาเป็นไม้เขียวได้กรรมพันธุ์มันด่างยังไงก็ด่างแต่แค่ทำให้เซลล์มันใหญ่แล้วเจริญเติบโตได้เต็มที่ก็เหมือนธาตุอาหารชนิดนึงหรือว่าอาหารของพืชชนิดนึงหรือปุ๋ยชนิดนึงเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยผมปอน Farming Thailand ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับและให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้เห็นวิธีการทำปุ๋ยหมักด้วย ถ้ามีวัตถุดิบอยู่แล้วไม่ต้องมาซื้อนะครับแต่ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้หายากมาซื้อได้เพราะวัตถุดิบมันสดใหม่เพราะมันแช่แข็งเท่านั้นเองให้จากใจให้ไปทำให้คนไทยได้ทำปุ๋ยดีๆใช้เองแทนปุ๋ยเคมีหรือว่าใช้ร่วมกันได้ลดปุ๋ยเคมีลงนะครับลดสารเคมีลงให้มันปลอดสารนะครับให้มันปลอดภัย ให้เราไม่ต้องกินยานะครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรือลดการไปโรงพยาบาลน้อยลงนะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์มากๆสวัสดีครับ